หลังจากที่ข้อเสนอที่ 12091 ได้ถูกปฏิเสธโดยชุมชน จนเป็นเหตุให้ข้อเสนอที่ 12033 KYC ต้องถูกยกเลิกโดยชุมชน Terra Luna Classic เนื่องจากข้อเสนอไม่ผ่านเกณฑ์ โดยมีการยืนยันข้อเสนอเพื่อการยกเลิกข้อเสนอที่ 12033 KYC โดยมีเหตุผลอ้างว่าข้อกำหนด KYC สำหรับนักพัฒนาได้ขัดขวางการเติบโตของเครือข่าย โดยเฉพาะในช่วงของสภาวะตลาดกระทิง โดยข้อเสนอนี้ได้รับคะแนนเสียงโหวตว่าใช่แค่เพียง 18%โดยสมาชิกชุมชนส่วนใหญ่ และดูเหมือนจะไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอนี้ โดยการลงคะแนนเสียงโหวตว่าไม่และงดออกเสียง ซึ่งคิดเป็นถึง 39 และ 41% ตามลำดับ ผู้ตรวจสอบความถูกต้องส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอนี้ โดยมีบางส่วนอย่างเช่นออโนดได้โหวตว่างดออกเสียง โดยเหล่านักลงทุนในโทเค็น LUNC รายใหญ่ได้อ้างว่าได้เห็นผลกระทบด้านลบของ KYC มากกว่าด้านบวก นอกจากนี้เองการฟื้นฟู LUNC และความพยายามในการแก้ไข USTC โดยนักพัฒนา KYC อาจไม่มีวันดำเนินการต่อไป ข้อเสนอนี้แนะนำให้ได้รับความช่วยเหลือจากนักพัฒนาที่มีประสบการณ์เพื่อผลักดันการพัฒนาในห่วงโซ่ต่อไป ในขณะเดียวกันจำนวนของ LUNC ที่ถูกเผาไหม้โดยชุมชนนั้น ได้พุ่งทะลุสูงกว่า 105 พันล้าน และจำนวนการเผาทั้งหมดจะสูงขึ้น 110 พันล้านในไม่ช้านี้ ตามข้อมูลของทาง StakeBin เองโดยเฉพาะอย่างยิ่งอัตราการเผาไหม้ของ LUNC ที่ลดลงในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา เนื่องจากราคายังคงขยับขึ้นอย่างต่อเนื่อง และการเผาผลาญได้ลดลงเกือบ 50% เนื่องจากชุมชนมีความมั่นใจในการพัฒนาในห่วงโซ่ โดยชุมชนอ้างว่าราคาของ LUNC สามารถแตะระดับ 1 ดอลลาร์ในช่วงของสภาวะตลาดกระทิงเช่นนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการอัปเกรด V2.4.2 ได้สำเร็จ นอกจากนี้เอง Terra Lab ยังประกาศความคืบหน้าในการอัปเกรด Terra Classic Security Package ซึ่งจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยฟังก์ชันการทำงาน และความสามารถในการทำงานร่วมกัน ทีมนักพัฒนาซอฟต์แวร์วางแผนที่จะดำเนินการพัฒนาทั้งหมดให้เสร็จสิ้นภายใน 8 สัปดาห์ และในปัจจุบันในตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็น Terra Luna Classic LUNC นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 154 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 3 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานั้น ราคาของเหรียญมีการซื้อขายกันติดลบลงไป 3.28% ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเรากำลังกลับเข้าสู่โซนสีเขียวในช่วงของกราฟ Time Frame 1 วัน ในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่าง MACD เองล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ MACD นั้นเริ่มที่จะตัดผ่านยืนเหนือระดับของเส้น Signal Line ได้โดยล่าสุดตอนนี้ตัว Histogram ของ MACD ในช่วงกราฟ Time Frame 1 วันเอง ยังคงส่งสัญญาณว่ามีแรงขายมากกว่าวันก่อนหน้านี้ โดยทางเรายังคงมองว่าระดับแนวต้านที่สำคัญหากเหรียญพุ่งขึ้นไปได้นั้น อาจต้องเผชิญกับระดับแนวต้านแรกที่ 1660 และแนวต้านที่ 2 อยู่ที่ระดับราคา 192 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 3 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์และถ้าหากเหรียญร่วงลงมาได้นั้น อาจต้องเผชิญกับระดับแนวรับที่สำคัญที่ระดับราคา 139 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 3 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ